แทมแทมแทมโดรนรุ่นใหม่ล่าสุด
ชอบกาของแห้งแรงน้อยน่ะชอบแบบปะบ้วงกา
น่ะ พ่อมีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์อีก
แหมรังแกแน่
แน่ เป็นไปได้ไปอย่างเนาะ
แน่นอนของมันอยู่กู้กันเนี่ย
กู้กันเนาะ
แม่นะ
ฮะอันอย่างเนี้ย
สีชมพู อ๋อ
มันไม่ใช่แม่นี่อย่างนั้นมาหุ่มกันเนี่ยมันไม่ใช่อย่างของข้าสักหน่อยเนี่ยมันอย่างย้ายฮะหุ่มกะแบบหอมแห้งแรงน้อยนี่ชอบกะแห้งแกแดงอย่างปลาบ้วงแห้งนี่หุ่มกะ
โอ้ย พ่อโดนใส่ร้ายมาใจ
เนี่ยมันหุ่มชอบกะของแห้งแรงน้อยเนี่ยชอบแบบปลาบ้วงกะ
น่ะ มันก็ส่งมาตอนช็อก
สูต้องส่งพีตี้พีตางแน่นอนมันไม่ใช่ของข้า
มาใจ
สูต้องมีนอกมีในกับข้าแน่นอนนะ
บ่หมีบ่หมี
สูต้องมี
อาช่างสีน้ำเงิน อันนี้แม่อย่างยายสีนี้
เที่ยงกันล้ำเหลือ
แน่แกพ่อสั่งเสื้อสีน้ำเงินกู้จะใส่กับแม่มึง
เนี่ยพ่อกับแม่พ่อของล่าเนี่ย แทมทาราแทมแทมแทม แทมแทมแทมโดนรุ่นใหม่ล่าสุดตัวใหม่เลยครับพ่อ
อันเนี้ย มันเป็นที่สนามฟุตบอลไม่ใช่กะ
มันมีที่สนามฟุตบอล
มันเหมือนจะโดนเนี่ยพ่อเนี่ย
โดนละล่าโดนละ
โดนอย่างไร
ไอ้ล่าโดนละ
โดนอย่างไร
โดนจุนะกะ ล่าโดนเหมือนพ่อโดนนะ
ล่ายังไงเนี่ยพ่อเนี่ยอุตส่าห์พ่อดีแล้วนะซื้ออันนี้มากับบะตรงปกอันนี้กับบะตรงปกแต่อันเนี้ยเป็นหมื่นเขาจะแย่งได้อะพ่อ
น่ะ จะมาเตอร์
เนี่ย ถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราสามารถร้องเรียนเพื่อปกป้องสิทธิของเราได้นะเจ้า
ได้ตัวอี
แต่อี
ครับ
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดน่าน เมืองแห่งวัฒนธรรมและความงดงาม วันนี้ขอแนะนำหน่วยงานที่สำคัญในการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคในจังหวัดนี้นั่นก็คือ หน่วยงานประจำจังหวัดน่าน สภาองค์กรของผู้บริโภค โดยศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดน่านเจ้า หน่วยงานประจำจังหวัดน่าน สภาองค์กรของผู้บริโภค โดยศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดน่าน เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ดูแลและคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคในจังหวัดน่าน เฮามีศูนย์รับเรื่องร้องเรียนที่พร้อมรับฟังปัญหา และให้คำปรึกษาทุกด้านแก่ป้อแม่พี่น้องน่านเจ้า
ศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดน่าน หน่วยงานประจำจังหวัดน่าน ภายใต้สภาองค์กรของผู้บริโภคจังหวัดน่าน เป็นหน่วยงานที่รับเรื่องร้องเรียนของผู้บริโภคในทุกๆด้าน หากถ้ามีปัญหาผู้บริโภค ท่านแจ้งเรา เราพร้อมเคียงข้างเคียงคู่ผู้บริโภคจังหวัดน่าน และจริงจังจริงใจในการแก้ปัญหา ปัญหาผู้บริโภคไว้ใจเรา
หากต้องการความช่วยเหลือหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเฮาได้ตี้ หน่วยงานประจำจังหวัดน่าน สภาองค์กรของผู้บริโภค โดยศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดน่าน ตี้อยู่เลขที่ 300/25 หมู่ที่ 6 ตำบลดู่ใต้ อำเภอเมือง จังหวัดน่าน โทรศัพท์ 054 716 309 หน่วยงานประจำจังหวัดน่าน สภาองค์กรของผู้บริโภค โดยศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดน่าน พร้อมดูแลและช่วยเหลือปกป้องสิทธิและความเป็นธรรมของป้อแม่พี่น้องจาวน่านกู้คนเจ้า สายด่วนผู้บริโภค 1502